สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำคำสั่งง่ายๆหนึ่งคำสั่งนะครับในการ Revole นะครับ Revole หรือว่าเปลี่ยนแกน Revole ปกติแล้วนะครับ เวลาเราใช้คำสั่ง Revole ในการขึ้นชิ้นงานที่เป็นลักษณะของทรงกระบอกนะครับ สิ่งที่เราได้คือมันจะเป็นลักษณะนี้ครับอ่าเห็นได้ว่านะครับ ชิ้นงานทรงกระบอกของเรานะครับ มันจะขึ้นรูปตามแกน x นะครับ ตามแกน x ทีนี้พอเรามาดูในคำสั่ง revolve เนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับให้เราเลือกว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะขึ้นรูปให้มันหมุนตามแกน y เราทำยังไงนะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มี ทีนี้เราสามารถไปปรับค่าหรือว่าตั้งค่าได้นะครับจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้ เริ่มต้นนะครับ ผมจะปรับค่านะครับจากการกำหนดของโปรแกรมที่เป็น revolve ตามแกน x นะครับ ผมจะปรับไปให้เขาสามารถ revolve ในแกน y ได้นะครับ ง่ายๆครับให้มาดูตรงนี้ครับ ที่หัวข้อของ ทู ดี Sketch นะครับ drop down ลงมาครับ มันจะมีคำสั่งนึงที่เขียนว่า Define Revolution Axis นะครับ Define Revolution Axis นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราต้องเข้าไปในหน้าต่างของตัว Sketch ก่อนนะครับเข้ามาหน้าต่างของ Sketch นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง Define Revolution Axis ปุ๊บนะครับ เขาจะถามแล้วว่าจะให้อิงที่แกนไหนนะครับ Sketch Axis Sketch Y Axis หรือว่า External Axis อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ จาก Sketch Axis เป็น Sketch Y Axis นะครับ แล้วก็คลิกถูกครับ อ่า ทีนี้นะครับ พอผมปรับเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาลองดูที่คำสั่ง Shape อีกครั้งหนึ่งแล้วกด Revolve ครับ นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ จากตอนแรกที่เขาหมุนตามแกน x นะครับ ตอนนี้โปรแกรมเขาเปลี่ยนเป็นหมุนตามแกน y ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทคนิคนี้นะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะขึ้นชิ้นงานโดยการหมุนรอบแกน y นะครับ แล้วหาคำสั่งไม่เจอนะครับเราสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สามารถทำตามคลิปนี้ได้ครับ ไม่ยากครับง่ายๆครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ